สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะเข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธาครับพี่ๆครับวันนี้จะพาพี่ๆมารับชมเหรียญใบพายหลวงปู่อิ่มพระราชมงคลวชิรปัญญาหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่รายการนี้เป็นรายการจองนะฮะรายการที่ห้าเป็นนวะเต็มสูตรนำเลิกนะลูกพี่นะมีโอกาสได้ จองมานะฮะจากศูนย์ใหญ่นะพี่น้องนะแบ่งปันมา กี่เหรียญหกเหรียญนะพี่นะหกเหรียญเป็นนวะเต็มสูตรนะพี่นะนำเลิกรายการนวะที่ รายการที่ห้าครับลูกพี่ครับเป็นรายการจองแสงและไฟเป็นยังไงบ้างจะเบาๆหน่อยนะพี่นะ แสงจะอ่อนๆหน่อยนะพี่นะวันนี้ครับลูกพี่ครับ นี่คือใบพายหลวงปู่อิ่มพระราชมงคลวชิรปัญญาพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินรายการนี้จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญเท่านั้นพี่น้องครับบนโลกครับลูกพี่ครับรายการดีพิธีใหญ่สร้างน้อยๆอ่าวันนี้ส่งไปนะฮะส่งไปสี่เหรียญแล้ว เหลืออยู่ที่ผมนะฮะเหลืออยู่ที่ผมที่เหลืออยู่ที่ผมครับลูกพี่ครับใครไวใครได้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะแกะให้เป็นตัวอย่างหนึ่งเหรียญก็แล้วกันครับเป็นเหรียญใบพายนะพี่นะจัดสร้างเพียง หนึ่งศูนย์เจ็ดเหรียญนะพี่น้องนะขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะพี่นะ ซีนของแท้นะฮะใหม่ๆแกะกล่องเลยขออนุญาตแกะให้รับชมนะพี่นะขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ นี่ขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะครับพี่น้องครับไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงเป็นเพียงอุปกรณ์นะฮะ พี่น้องครับเป็นเพียงอุปกรณ์เหรียญเหรียญที่ระลึกไหว้ครู หนึ่งศูนย์เจ็ดปีร้อยเจ็ดปีพระราชมงคลวชิรปัญญาหลวงปู่อิ่มประกันแท้ให้นะครับประกันแท้ให้นะฮะขออนุญาตเคลียร์แมวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะโอ้โหกวนดีซะเหลือเกินนะลูกพี่ครับอ่าเป็นงานดีพิธีใหญ่งานวัดจัดสร้างนะนวะเต็มสูตรลูกพี่หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญโอ้โหเท่าอายุหลวงปู่เลยนะพี่น้องนะเป็นรายการนี้สร้างเท่าอายุหลวงปู่เลยนะพี่น้องนะ อ่าอัดจืบโอ้โห ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับไปลุ้นเลขสวยๆกันนะลูกพี่นะ นี่คือรายการที่ห้าและเลขโค้ด run number อยู่ตรงไหนไม่มีใครทราบลูกพี่ครับ ดูนะฮะ สองห้าหกเจ็ดเลขโค้ด run number เดี๋ยวนะลูกพี่ เดี๋ยวนะครับเลขโค้ด run number หกศูนย์หรือเปล่าครับ หกศูนย์โอ้โหลูกพี่โซนวันเกิดหลวงปู่นะพี่นะหลวงปู่เกิดวันที่หกนะพี่นะ หกศูนย์รวมกันได้หกโอ้โห แน่นอนพี่เลขสองหลักสร้างร้อยเจ็ดเหรียญเลขสองหลักเลขสองหลักลูกพี่ครับ เลขโค้ด run number หกศูนย์พี่ตอกนวะชัดเจนขอบปลิ้นปิ้นประกันแท้ให้นะฮะนวะเต็มสูตรลูกพี่ครับ นี่คือรายการนำเลิกนะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้ผิวตึงๆขอบปลิ้นปิ้นแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวดูขอบตัดนะพี่นะดูนะฮะ งานดีพิธีใหญ่เป็นงานวัดจัดสร้างนะพี่นะไหว้ครูหกเจ็ดนะครับลูกพี่ครับ ไหว้ครูหกเจ็ด งานที่ระลึกตอกนำฤกษ์ชัดเจนและก็ด้านใบหู ด้านขวาของหลวงปู่เป็นตาตำรวจนะพี่ตาโล่เขาเรียกตาโล่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่น้องนะ ผมไม่ ได้เป็นไอ้นี่กับตำรวจมากเท่าไหร่นะพี่น้องนะเฮ้ยไม่ไม่ได้ชื่นชมเท่าไหร่นะพี่น้องชื่นชมคนทำดีนะพี่น้องนะ เอ้ยแต่ว่า ไม่ดีออกข่าวเยอะผมเลยไม่ชื่นชอบเท่าไหร่นะพี่น้องนะเออ ดูตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะพี่นะ ดูผิวตึงๆจมูกร้อยๆโอ้โหพี่ใบหน้าดวงตาหลวงปู่ชัดๆแบบนี้เป็นงานที่ระลึกนะพี่นะ เป็นเหรียญใบพาย นำฤกษ์นวะเต็มสูตรนะพี่นะรายการจองนี่คือรายการจอง ใครไว้ใครได้ก็แล้วกันนะฮะเหลือสี่เหรียญพี่เหลือสี่เหรียญ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหลือสี่เหรียญนี่หว่า ไม่ใช่นะพี่นะไม่ใช่นะ เหลือสองเหลือสองเออเฮ้ยเพิ่งส่งไปเหลือสองนะครับลูกพี่ครับโอ้โห เบอร์เบอร์แล้ววัยรุ่นผ้าใหม่ ลุยงานทั้งวันนะลูกพี่นะเลขโค้ด run number หกศูนย์ชัดเจนด้านหลังเป็นวัดทุ่งนาใหม่สองห้าหกเจ็ดร้อยเจ็ดปีและสร้างเพียงร้อยเจ็ดเหรียญเลขโค้ด run number หกศูนย์ลูกพี่ครับ ไหว้ครูนะพี่นะนี่คือกล่องเดิมประกันแท้ให้นะฮะดูกล่องนะฮะเป็นที่ระลึกไหว้ครูร้อยเจ็ดปีหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ โอ้โหเก็บได้เก็บงานดีพิธีใหญ่ยิ่งเป็นงานวัดจัดสร้างด้วย ไม่เก็บรายการแบบนี้แล้วเมียตีหัวแตกแล้วครับวัยรุ่นครับลูกพี่ครับโอ้โห อัดเจือบอัดเจือบลูกพี่ครับ นี่คือที่ระลึกนำฤกษ์ เหรียญใบพายวัดจัดสร้างงานดีพิธีใหญ่ดวงหลวงปู่ติดจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่บุบไม่บี้นะลูกพี่นะเป็นงานที่ระลึกไหว้ครูพี่ครับ ไม่มีจะอธิบายขอบปิ้นแบบนี้นะพี่น้องนะ ละเอียด ความใส่ใจในรายละเอียดผู้จัดสร้างได้จัดสร้างขึ้นมาเป็นอีกเหรียญสวยนะครับลูกพี่ครับ เลขโค้ด run number หกศูนย์เป็นเลขสวยด้วย เลขวันเกิดหลวงปู่ด้วยครับเลขหกตัวเดียวครับศูนย์ไม่มีค่าตัดทิ้งไปอย่าไปคิดใส่สมองครับลูกพี่ครับ เคาะกระดิ่งปลุกใจกันหน่อยนะครับหลวงปู่อิ่มพระราชมงคลวชิรปัญญาเป็นงานที่ระลึกครู นะ รายการนี้โทรมาหาผมได้นะครับใครได้ก็แล้วกันบรรทุกรายการนะลูกพี่นะ ว่าจัด เก็บนะพี่น้องรายการจองรายการที่ห้า นะฮะการจองรายการที่ห้าลูกพี่ครับเป็นนวะเต็ม เป็นนวะเต็มสูตรครับครับศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์สามเก็บโทรมาเดี๋ยว เก็บก่อนก็แล้วกันนะพี่น้องนะ ศูนย์หนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งสามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆวัยรุ่นพระใหม่การันตีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีพระวัดตาวัดใจไม่มีเก็บเงินปลายทางนะ จะนะนะอย่าทำแต่ว่า เสียหน้าพระเคยทำแล้วมีปัญหาอ่ะโทรมากันครับศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามสวัสดีวันนี้สำหรับวันนี้ต้องกล่าวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ